ใจของเพื่อนตอนนี้กำลังคิดเรื่องราวแบบนี้อยู่ไหม เช่น งานฉันไม่ไหวเลยอยากลาออกแล้วว่ะ เงินตอนนี้สิ้นเดือนจะพอไหมเนี่ย หรือความสัมพันธ์ดูไม่ค่อยดีเลยแย่ๆแล้วนะช่วงนี้ หรือสุขภาพก็โหไม่ไหวเหมือนกัน ไม่ได้มีเวลาดูแลตัวเองเลย จนรู้สึกว่าใจมันแน่นไปหมด มันมีแต่เรื่องราวอะไรต่างๆ เยอะไปหมดจนไม่มีเวลาพักกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง วันนี้นะเราจะมาบอกจุดพักใจให้เพื่อนๆกัน ใครที่เจอเรื่องนี้อยู่กำลังคิดอะไรแบบนี้อยู่ ก็ลองฟังคลิปนี้แล้วเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะ เริ่มจากอย่างแรกให้เพื่อนกลับมาดูก่อนว่า เราเจอเรื่องไหนที่มันหนักสุด เรื่องงานเงินความสัมพันธ์หรือสุขภาพ เรื่องไหนกันแน่ที่มันทำให้เราหนักใจมากที่สุด การที่เราหยิบมาหนึ่งเรื่องนะ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่เหมาทุกอย่างเอามาเป็นเรื่องเดียวกัน เราจะไม่เอาแบบนั้น ซึ่งสมมติว่าถ้าวันนี้เพื่อนกำลังเจอความท้าทายเรื่องของความสัมพันธ์ เราก็ลองดูต่อนะว่า เอ้ย แล้วในความสัมพันธ์เนี้ยเราเจอความท้าทายอะไรอย่างเช่น เอ้ย เราทะเลาะกันบ่อยมากเลย เราไม่ค่อยได้มีเวลาคุยกันเลย เราชอบนอนหันหลังให้กันแล้วเรารู้สึกแบบไม่สนิทกันเลย มันเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ ให้เพื่อนๆกลับมาสำรวจปัจจุบันของตัวเอง พอเราสำรวจปัจจุบันได้แล้วเนี่ย ตอนแรกนะที่เราเหมาทุกอย่างเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ย ใจของเพื่อนมันจะเริ่มค่อยๆอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น กลับมามีสติอยู่กับตัวเองก่อน พอเรามีสติอยู่กับตัวเองได้แล้วเนี่ย ต่อไปลองหาดูว่าอะไรคือสาเหตุให้เกิดเรื่องนี้ คือความท้าทายเนี่ยอยู่ๆมันจะมาเองไม่ได้ มันจะมีสาเหตุอะไรบางอย่างที่เราทำไว้ก่อน เราจะพูดไม่น่ารักกับเขา เราอาจจะแบบว่าโมโหใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยไป มันก็เลยเป็นสาเหตุนั้นขึ้นมา พอเราเจอสาเหตุแล้วเนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นการทบทวนอดีตของตัวเอง เมื่อเราทบทวนอดีตของตัวเองได้แล้ว ต่อมาให้เราลองมาตั้งเป้าหมายกับตัวเองดูว่า แล้วเราจะทำอะไรต่อ อันเนี้ยจะเป็นการกำหนด future ของตัวเองว่าแล้วเราจะไปไหนจะไปทำอะไร พอเรากำหนด future ชัด ต่อมาคือให้เราเขียน action ของตัวเองว่า แล้วเราจะลงมือทำอะไรบ้างล่ะ เพื่อให้ได้ future แบบที่เราต้องการ ให้เป็นคนที่เราอยากเป็น ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดขึ้นได้ อันเนี้ยจะเป็นการกำหนด to do list ของตัวเองขึ้นมาแล้ว แล้วแบบนี้แหละจะทำให้เพื่อนกลับมาเจอจุดพักใจของตัวเองได้ เพราะว่าที่สุดแล้วเวลาที่ใจเรารู้สึกแบบมันแน่นไปหมดมันคือใจที่อยู่กับอดีตบ้าง ใจที่อยู่กับอนาคตบ้าง ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแบบ 100% เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเพื่อนๆเป็นแบบนี้อยู่ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ ด้วยการถามคำถามเหล่านี้กับตัวเอง หรือถ้าหากว่าเพื่อนอยากได้จุดพักใจที่อยู่ใกล้แล้วก็ใช้งานง่ายเนี่ย เราก็ขอแนะนำสมุด Mindful Reflection เล่มนี้เลยนะ ที่เขาจะมาเป็นจุดพักใจนั้นให้เพื่อน เพราะว่าด้านในเนี่ยก็จะมีคำถามเหมือนที่เราพาเพื่อนทำเลย คือกลับมาดูปัจจุบันก่อนว่าเรามีความท้าทายอะไรอยู่ และเรามีอดีตที่ทำสาเหตุอะไรไว้ถึงเกิดความท้าทายนี้ เรามีความสำเร็จแบบไหน และเราจะ action อะไรต่อไปบ้าง หรือถ้าอยากได้คนเรียกสติตัวเองสักหน่อยก็สามารถเขียนตรงนี้ได้เลย พร้อมกับสรุปบทเรียนออกมา ฝึกเขียนขอบคุณให้ตัวเองด้วยนะ พอเพื่อนทำเสร็จเนี่ยเพื่อนจะไม่ได้แค่จุดพักใจอย่างเดียวนะ แต่เพื่อนอ่ะจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองด้วย เพราะว่าสามารถจัดการเรื่องราวในใจตัวเองได้ แล้วไม่ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นมานะ เพื่อนจะรับมือได้หมดทุกเรื่องเลย เพราะว่าได้ใช้สมุด Mindful Reflection นี้เป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์กับตัวเองที่ดีแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนอยากได้สมุดเล่มนี้นะ ก็สามารถสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลย แล้วหลังจากนี้เรามาเขียนเพื่อเข้าใจเรียนรู้เพื่อปล่อยวางกับ In Your Mind ไปด้วยกันนะเพื่อน